หลักสูตรโครงการพัฒนาศักยภาพทางด้านการคิดคำนวณ Brain Train Junior Program BTJP โครงการพัฒนาศักยภาพทางด้านการคิดคำนวณ Brain Train Junior Program เป็นโครงการที่ส่งเสริมทักษะ เสริมสร้างกระบวนการคิดให้กับนักเรียน โดยใช้ลูกคิดญี่ปุ่นเป็นสื่อการเรียนรู้ เพราะเชื่อว่านักเรียนจะมีสมาธิที่ดีขึ้น เป็นพื้นฐานในการฝึกทักษะทางด้านความคิดสำหรับการเรียนในระดับที่สูงขึ้น จัดให้มีการเรียนภาษาอังกฤษ ฟัง พูด กับคุณครูเจ้าของภาษา สนุกสนานกับการเล่น เป็นการสร้างสัมพันธภาพทางสังคมให้กับเด็กๆ ให้สามารถรู้จักการอยู่ร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน มีน้ำใจ ช่วยเหลือกัน ช่วยส่งเสริมและกระตุ้นพัฒนาการทางด้านร่างกาย กล้ามเนื้อ จิตใจ อารมณ์ รวมทั้งสมอง ในการคิดแก้ปัญหาของเด็กๆ เน้นทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียน ตามระดับชั้น อันนำไปสู่การเกิดปัญญา จัดให้เรียนวิชาว่ายน้ำเพื่อเป็นพื้นฐานและวิชาเพิ่มเติมอื่น ๆ ที่เพิ่มทักษะที่จำเป็นให้กับนักเรียน นอกจากนี้ยังจัดให้มีการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในทุกๆด้าน สนุกสนานกับการเล่น และนี่คือหลักสูตร Brain Train Junior Program มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะคะ